สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ นี่ก็ให้ส่งที่ทำงานของแม่นะคะ แม่ก็รับไว้นี่ซองใหญ่นะคะแต่ของอยู่ตรงนี้นะ จากร้านนี้นะคะ ค่ะเผื่อมีคนถามนะคะ ก็ที่ร้านแม่นะคะ ค่ะก็ส่งแบบรอทบนะคะ ก็ถ้าเกิด สนใจนะคะ ก็ชื่อร้านตามที่ให้ดูเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตัดกันเลย คนนี้นะคะก็ถ้าถามว่าเราสั่งบ่อยไหม คือว่าสั่งบ่อยอยู่นะคะ เพราะว่า เออเป็นร้านที่ขายถูกนะคะ พูดเลยจริงๆนะคะ เป็นร้านที่ขายถูกมากๆ อืม ค่ะ ร้านที่ขายถูกนะคะ แล้วก็ของแท้ก็ขายถูกด้วยนะจ๊ะ โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ก็แกะเสร็จแล้วนะคะนี่ โอ้นี่นะคะในห่อนี้อ่าโอเคค่ะ อันนี้ก็ เป็นคาบิเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อของเพื่อนนะคะ นี่ ไส้ไหลนะคะ โอเคค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็ชิ้น อ่า อันนี้นะคะสั่งมาสองชิ้น คือว่า มีของน้องนะคะ กับของเพื่อนน้องนะคะ คือเพื่อนน้องเขา สั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่สองชิ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะชิ้นสุดท้ายเลย แน่นๆนี่ค่ะ เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ พับ คิตตี้นะคะ น่ารักมาก สีชมพู สโลมากเลย มีแท็กด้วยอันนี้นะ สโลมากเลยอะ เพิ่งมีอันแรกเลยนะคะ นี่คืออันแรกนะคะ ของเรา ก็อันนี้นะคะ นี่ของน้องนะคะ ก็ มีอ้า มีของแถมด้วยนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นของแถมนะคะ พวงกุญแจนะคะ นี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ ถ้าจะบอกว่าเราดำค่ะ ใช่ค่ะ เราหน้าดำนะคะ ตอนนี้แบบหน้าคล้ำมันดำนะคะ คือว่า ก็กลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ได้ล้างหน้า ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้เลยเลยนะคะ ก็กลับมาจากโรงเรียนก็นั่งเล่นเลยนะคะ ก็ คือแล้วก็จะบอกว่านะคะ คือว่าคลิปที่อัดไปนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องดูนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะคะ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดไลค์ทำอย่างนี้นะคะ คือเราไม่ชอบ แล้วคือว่า คือเราก็เสียใจเป็นเหมือนกันนะคะ เป็นมนุษย์นะคะ โอเคนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องคอมเมนต์ที่มันแบบว่าสมมติเราพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้นะคะ คือเราเรารู้ตัวเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็แล้วค่ะ บ๊ายบาย